อ่ะ hello สวัสดีค่ะใครมาแล้ว เย้ <laughs> แล้วฝากเช็คหน่อยนะ ฝากเช็คหน่อย Facebook เข้าไหมคะ ฝากเช็คหน่อย Facebook เข้าไหมคะ
ใช้ไหม
ยังใช้อยู่ค่ะไอโย hello สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ เย้ สถานที่ที่มีพลังงานดีมากๆ <laughs> อ่ะใครมาแล้วส่งเสียงนะ เข้าไปดูหน่อยเด้ Minim Studio นะคะ เสียงชัดภาพชัดไหมคะทำงานกันหน่อยสิคะ <laughs> เสียงชัดภาพชัดไหมอ่ะคุณอิ่มบุญสวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็เดี๋ยววันนี้ครูจะมาเปิดเผยค่ะ สถานที่ที่พลังงานดีสุดๆนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ สิ่งที่ไหวกำลังจะบอกก็คือว่าแอบบอกวันนี้เข้าสู่ไลฟ์วันที่ 17 แล้วนะคะไหวทำ challenge ให้กับตัวเอง 30 วัน challenge ในการไลฟ์แล้ววันนี้ไหวได้ข้ามมาที่ไหนนะคะ
เวียงจันทน์เมืองคนยิ่งงาม
ที่ไหนนะคะ <laughs> โอ้ยชัดชัดชัดนะคะ ข้ามมาที่เวียงจันทน์ค่ะที่รัก
สปปลาว
อันนี้อ๋อสอบอะไรนะ
เขาเรียกสปปลาว
สปปลาว
มีแต่คนไทยเลยเรียกอ่ะ
<laughs> เออเดี๋ยวจะลงรูปไว้ให้ว่าเดี๋ยวเราถามก่อนวันนี้พอเรามาถึงเราไปวัดอะไรมาบ้าง
วัดอินแปง
วัดอินแปลงใช่ไหมคะ
ก็วัดตุงตื้อ
วัดองค์ตื้อ เออเดี๋ยวเรา
ก็เจดีย์ดำเจดีย์พระธาตุดำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ใครจะอธิบายบ้างคะ ใช่มันจะ delay นิดนึงนะคะอันนี้เดี๋ยวขอไปหาเจ้าแม่ก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้ไหวอยู่ร้านมาที่ <laughs> เดี๋ยวไหนไหนสาวสวยเจ้าของร้านเดี๋ยวให้ดูอาจา
สวัสดีค่ะ
รย์อยู่ที่ร้านอะไรคะ
ชื่อร้านตำนานฟู้ดค่ะ
เอ ออยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ค่ะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 15 นาที เป็นร้านลับ แต่ว่าได้ Google 4.5 รีวิวค่ะ
โอ้อันนี
น่าจะเป็นรีวิว้ที่แรงที่สุดร้านหนึ่งในนครหลวงเวียงจันทน์แล้วค่ะ แต่คนไม่รู้ แล้วก็พิเศษเฉพาะกับ นักเรียนของ Minim Studio นะคะ
เออ
ไม่แบบถ้าใครมาเที่ยวที่ลาวแล้วเป็น foodie ชอบ food นะคะ ขอให้ตามพิกัดมาตรงนี้เลยค่ะ แล้ว you จะได้กิน
เออ
หมูกระทะในแบบที่ you ไม่เคยกินมาก่อนค่ะ
โอ้โหมันแซ่บมากๆจ้า
มันต้องลองมันต้องโดนค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมานี้ได้ เพราะว่าต้องตั้งใจมาไม่งั้นมาไม่ถึงค่ะ
ใช่ เพราะว่าจริงๆอันนี้นะคะน้องตี้นี่เป็นนักเรียนอยู่ในอุ้ยหลาย ๆ คลาสเลย แล้วพอดีว่าวันนี้เราได้จังหวะใช่ป่ะข้ามมาถึงนี่ตี้พาครูไปเที่ยวไหนมาบ้าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ วันนี้ก็จะไปเป็นทัวร์วัดเน้นๆเลยค่ะ แรก ๆ ก็จะไปสักการะขอโทษนะคะ แล้วก็แรก ๆ ก็จะไปที่วัดอินแปงก่อนค่ะ ก็คือถ้าใครรู้จักวัดองค์ตื้อนะคะ
อืม วัดองค์ตื้อ
ขอยกมือขึ้นค่ะ <laughs> ถ้าจะไปที่วัดองค์ตื้อ
<laughs> เราเพิ่งไปมา เออ
ในความเป็นจริงแล้ว แนะนำให้ไปหาที่วัดอิ อินแปงก่อนค่ะไปเหมือนไปสวัสดีก่อน
อืม
ไปเช็คอินก่อน แล้วก็ค่อยไปองค์ตื้ออีกทีค่ะแล้วก็
อืม วัดอินแปงก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ เราจะไปอินแปงกันก่อน เพราะว่ามีพระเจ้าอินมัน อินทาธิราชอยู่ตรงนั้น แล้วก็จะไปสักการะบูชาท่านก่อน แล้วก็ค่อยไปกราบพระองค์ตื้อ
อืม
แล้วก็วันนี้ก็มีพิเศษอยู่ในแก๊งของพี่หวายก็ด้วยอะค่ะ ก็จะมีคือเราจะไปพระธาตุ ดำ
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเราก็มาทาน อาหาร
อ๋อร้านใครเนี่ย
อันโอชะ
ร้านใครเนี่ย
ที่อร่อยที่สุดอยู่ที่เวียงจันทร์ค่ะ
เออ
ก็คือชื่อร้านตำนานฟู้ดขอฝากด้วยนะคะ
โอ้สุดยอด
ไม่ได้มีแค่บุฟเฟ่หมูกระทะนะคะ ที่อร่อยมีอีกเยอะค่ะ ก็คือเด่นๆเลย
นี่ที่ให้เมื่อกี้ให้ครูกินตัวไหนนะ
มี ตัวนี้จะเป็น
อันนี้ เอามาชิมหน่อย
โอ้อันนี้อร่อย
อ่ะเดี๋ยวแก๊ง hello หน่อย hello หน่อยเย้
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็คือนี่คือ item แรก
ไหนอันนี้คือ item เอาไป
สบายดี
เอา เอามาสบายดีสบายดี
สบายดีหนึ่งสองสามสบาย
อันนี้สบายดี
สบายดีแปลว่าสวัสดีค่ะ
ไหนสบายดีแปลว่าอะไร
สบายดีเวียงจันทน์โดย
สวัสดีอ่ะอันนี้เป็นเมนูยังไงคะ
ก็คือ item แรกก่อนที่ร้านจะเปิดตัวก็จะมีใครคุ้นๆไหมคะ มันเป็นอาหารเวียดนามค่ะ
อืม
สูตร original จากเวียดนามค่ะ
เนี่ยเหรอ
ก็คือตำนานหยอจืน มันมีแบบสไตล์ลาวแล้วก็สไตล์แบบเวียดนาม แต่ว่าสูตรของเราตอนนี้เป็นเวียดนาม100%เลยค่ะ
นี่คือตัวเด่นเลยเหรอคะ
ตอนแรกเป็นตัวนี้ที่เด่นเหมือนกันค่ะ ตัวเลขที่ต้าเขาเริ่มขายก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาก่อนค่ะ
นี่ อันนี้
ก็คือจะใช่ค่ะ จะเป็นแผ่นกรอบๆ แล้วก็ทั้งข้างในจะเป็นไส้หมูแล้วก็เครื่องหอมค่ะ จะมีพวกเผือกบ้างแครอทบ้าง หัวหอมใหญ่
ขอชิมเลยต้องจิ้มนี่เหรอคะ
เห็ดอะไรเอาเลยค่ะ จิ้มค่ะ จิ้มค่ะ
นี่คือน้ำจิ้ม
ปอเปียะทอดค่ะเออว่ามันแล้วครับ
ไหนทุกคนเห็นน้ำจิ้มไหมเนี่ย น้ำจิ้มนี้
มันจะได้เข้าใจค่ะ
ยังไงนะยังไงนะ
เอากระยอจืนภาษาลาวเราเรียกว่าหยอจืน
อย่าเพิ่งตีกันนะจ๊ะ
authentic ค่ะ
โอเค ออเทนติกค่ะนักเรียนคุณครูนะคะ
authentic ค่ะ
อันนี้เราก็จิ้ม มันเหมือน
ปอเปียะทอด
ปอกเปี๊ยะทอด ใช่ใช่ใช่เหมือนปอกเปี๊ยะทอด
แต่ภาษาลาวเขาเรียกว่าหยอจืน
มันแล้วหยอดจืด
หยอจืน
มันมีวุ้นเส้นข้างในอ่ะ
ไม่ตัวนี้ไม่มีปกติจะมีนะคะ
ถั่วเหรอไอ้นิ่มๆข้างในคืออะไร
นิ่มๆข้างในคือมีเห็ดมีแครอทมีหัวหอมใหญ่
มีเห็ดแครอทหัวหอมใหญ่
หัวหอมใหญ่แล้วก็เนื้อหมู
นี่พี่แม็กมีคนมาออฟมา
โอเคค่ะ
สบายดีขออีกชิ้นนะอร่อย
โอเค แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเพื่อนชอบ เพื่อนป้าชอบมากินหมูกระทะที่บ้าน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือแหนมข้าวค่ะ คือ
ไหน
ข้าวแท
ลักษณะจะคล้ายๆกั้บข้าวกระเทียมนะครับผม แต่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
นี่คืออะไร
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นcrispy
โอ้ยน่ากินอ่ะ
salad ค่ะ ก็คือจะมีความกรุบกรอบอยู่ในนั้น
ว้าว
เป็นหนึ่งในเมนูที่ขายดีของนักชาวต่างชาติที่มาร้านเขาจะทานสิ่งนี้ค่ะ
เออ
ถ้าอยากให้
น่ากิน
ในนี้จะมีเป็น มี
ไหนไหนไหนพี่ปู
ตาแหนม
โอ
กระแหนมภาษาไทยเอิ้น
้
ว่ะ
แหนม
เออตอน
มี
แหนมสด
เขาต้องกินกับผักด้วยเหรอ
แหนมสด
กินกับผักค่ะ
กินยังไงคะ
ไหนอะลองเอาชิม
เอา
อ่ะคุณ
ดิ
เข้าปากครับ
ป้าเอาไม้ไปค่ะ
อ่ะคุณตา
มันต้องใช้สองมือครับ
อ่ะ
ก็คือเอา
ก็คือมีผักสดเนาะผักกาดหอม
ภาษาลาวเนี่ย
ใส่ผักกาดหอมใส่ผักสลัดเด้อ
ไหนไหนมาเดี๋ยวครูทำด้วย
ก็
แล้วเขาตำเม็ด
คุณคร
ไหนทำครู
แดง
ู
ทำด้วย อ่ะ
ไฮไล
เห็ดอะไรนะเห็ดย่าง
ท์ต้องเป็นหัวปี
เห็ดน้ำแปลว่าทำด้วย
เห็ดหนำอ๋อเห็ดหนำเห็ดหนำทำด้วย
น้ำ
ทำน้ำกัน
ใส่เยอะๆค่ะครูมันจะได้
เห็ดน้ำกัด
เห็ดน้ำกัน
อร่อย เผ็ดน้ำกัน
แล้วก็เอาข้าวแบบนี้
ใส่อีกใส่อีกก่อน
หัวปี
เอาข้าวใส่แบบนี้
ปุ๊บ คุณครูค่ะ
ใช่ไหมคะอย่าเพิ่งนะคะแล้วไงต่อ
ใส่อีกค่ะใส่อีกก่อน
ใช่ค่ะ
เอาต้องใส่
ค่ะ
แล้ว
อีก
เยอะๆค่ะ
ก็ใส่ของเครื่องหอมด้วยค่ะใส่มิ้นท์
ใส่เครื่องหอม
อันนี้มี
มีอะไรบ้าง
ผัก สเม็ก
อะไรนะเรียกอะไรนะสเม็ก
ไฟสเม็กค่ะมันจะเปรี้ยว
หอมลาบ
โอ้หอมลาบ
ๆหอมลาบ
ก็ปลีค่ะ
อันนี้อะไรปี
แล้วก็ปล
ลี
ชอบเผ็ดไหมคะถ้าชอบเผ็ดก็ต้องมี
รีด้วย
ใส่
พริกทอด
โอ้ยเผ็ดมากไหม
นิดนึง
มัน
โอ้ยอันนี้
ไม่
ก็
จะไหม้ครู เอาออกก่อน
เอาไม่ใส่ก็ได้
อ่ะไม่ต้องใส่ก็ได้อันนี้
เอาใส่อันนึงใส่
ใส่นิดนึง
นึงอันนี้เอา
โอเค
เอาเลยครับ
ออกก่อนครูละเสียวกระทะไม่อันนี้มันอร่อยไหมอะไรนะอร่อยใช้คำว่าอะไร
หมูกระทะ
อะไรนะ
แซ่บ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บ
แล้วก็ไงเคี้ยวเคี้ยวกลืน
โอเค
เคี้ยวเลย
กลืน
เอาเลยค่ะอร่อยแล้ว
ครับครู เคี้ยวก่อนกลืนนะครับ
มันคำใหญ่มากค่ะ
ได้อยู่ แต่ถ้าอยากให้อร่อยไปอีกกินกับส้มตำที่ร้านนะคะมันจะ ยกระดับความอร่อยไปอีกเลเวลหนึ่งเลยค่ะ
ทุกคน
จัดมาเลยค่ะส้มตำ
ส้มตำ
ฉันว่าฉันเปิดอันนี้ไปรีวิวดีกว่านะ
พอแล้วว่ะเอา
มัน
ปู่เราอยากว่ะ
มันเหมือนข้าวผัดแหนมเหรอ อะไรแหนม
ข้าวผัดกระเทียม
เขา
ข้าวผัดกระเทียม
มันไม่ใช่ข้าวผัดกระเทียมอะค่ะ
ไม่อ่ะ
ยำแหนมมันเหมือนยำแหนมพี่พวกเคยกินไหม
เดี๋ยวมันจะมีข้าวทอด
แต่นี่เป็นเหมือน cuisine ของประเทศลาวจริงๆเลยนะคะเป็น
หรอ
snack ถ้าเทียบแล้วถ้าว่าเป็นหมวดหมู่มันคืออะไรก็คือเป็น appetizer ของเราจริงๆ
น้องน้องน้อง
แซ่บมาก
เห็นโค้กไข่ไอ้แล้วนะ เอาจับมาเอาจับมาก่อน
แซ่บมาก ต้องเก็บมา วัน
ขอร้องให้นะ
นี้หวานมา
ใส่โค้กให้พี่จอกหนึ่งเด้อ
หนึ่ง ใส่ปุ๊บ
จริงๆจะพาทุกคนมาดูนี่ ไอ้ ข้าวเนี่ยอร่อยแล้ว เดี๋ยวขอเอาไอ้นี่ปิ้งก่อน นี่เขาเรียกหมูกระทะใช่ไหม
อันนี้คือเนื้อ
จะบอกว่า
หน้าเตากระดับ
ริบอาย
กระทะเนี่ย มันต่างกับที่บ้านเรามากทุกคน
กระทะ ต้องเปลี่ยนกระทะ
เอาต้องเปลี่ยนกระทะก่อนเดี๋ยวรอเปลี่ยนกระทะก่อน
เปลี่ยนหน้าเต่าให้แน่
ม
เล่นหน้าเตาไปี
คนบอกว่าน่ากินมาก น่าทานมาก
จะบอกกระทะไฮเทคกิน
อ๋อทุกคนความไฮโซของมัน ไหนมาอีกอันนึงอยู่ไหนน่ะ นี่ต้องตี้เชื่อไหมว่า ความไฮโซ ความเดี๋ยวขอหน้าเราความไฮโซของ กระทะอันนี้ เดี๋ยวทุกคนมาดูเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนกระทะ แล้วทุกคนจะตกใจ แล้วฉันนั่งอยู่เนี่ย ฉันตกใจจัด <laughs> มันแบบไฮโซสุดๆ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวทุกคนมาดูเดี๋ยวรอน้องมานะคะ เพราะฉะนั้นหาไม่ได้ในบ้านเรา ทุกคนดูนะ นี่บ้านเราต้องทำยังไง ยกข้างกระทะ อันนี้เขาเอาแต่ฝาจ้าที่รัก
เออนี่ไฮโซ
เอาแต่ฝาออกไป ใช่ไหม ไฮโซ แล้วก็ เอาฝากลับมาครอบใหม่ โอ้
โอ้ให้เขารับสามสี่
ปังเย
เย้
่
คุณบูลลี่กูจัง
เฮ้ย
ในความไฮโซนี้มีความสั่งได้ที่ Lazada นะคะ
มันจริงเหรอต่างนั้นลาซาด้าเหรอ
ที่หนูซื้อที่หนองคาย
แถวบ้านเราเนี่ย
ไม่มียกออกทั้งอันเลยแล้วเราก็ต้องหลบแบบ
ทำยังไง ยก ต้องหลบ
หลบผ่านอ่ะหลบตะแกรงหลบอะไร
ใช่ป่ะ
บอเลย
อันนี้อ่ะไหนๆกระทะมาแล้วนะคะ คุณก็วิธีการกินก็เอาไอ้ดิบๆเนี่ย ขึ้นมาย่างเขาเรียกย่างใช่ไหม เอาขึ้นมาย่าง
ภาษาลาวเรียกดาด
ดาก
ใช่
ดากหรือดาด
ก็
ดาด โอ้ยดาดดาดแปลว่าตูดค่ะ จะเซอรี่เนล
เรียกว่าดาเอาใครเข้ามากดไลค์กดแชร์หน่อยเอาน้องกิตมาเนอะคะใครคะใครอ่ะพี่ม่าเหรอมองไม่เห็น
มาเด้อมากินซีนดาดน้ำกัน
นะคะ เพราะฉะนั้นนี้ หมูกระทะเขาเรียกหมูกระทะเหมือนกันใช่ไหมลูก
ซีนดาด
ซีนดาด
ใช่เพราะว่าเอาเนื้อมาดาด
อ๋อซีนดาดเพราะซีนดาดเนี่ยแปลว่าหมูกระทะแล้วถ้าเนื้อกระทะอะลูก
เราเรียกอย่างนี้เลยซีนดาดก็คือเนื้ออะไรก็ได้
ก็จะรวมกัน ว่านะ เขามีน้ำจิ้มเดี๋ยวให้ดูแบบน้ำจิ้มสองแบบ
มีสองแบบ
ทุกร้านเป็นอย่างนี้ไหมคะ
ของไซยังสวย ไม่เฉพาะร้านนี้
โอ้เฉพาะร้านนี้ตำนานใช่ไหม
ตำนานฟู้ด
ตำนานฟู้ด
ค่ะ
มันมีอันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบไหน
จะเป็นแบบ base ก็คือเป็นถั่วค่ะ
เบสถั่ว
พื้นฐานจะเป็น base ถั่วที่เราจะเป็น
เต้าเจี้ยว
ถั่ว
เป็นเต้าเจี้ยวเหรอ
ไม่ใช่เต้าเจี้ยวสิ เขาเรียกอะไรวะเต้าหู้
ขอชิมหน่อย
peanut butter
ยี่เต้าหู้ยี่
อ๋อเต้าหู้ยี้
เต้าหู้ยี้บวกกับถั่วที่เราจะถ้าไทยอ่ะเท่าที่สังเกตมาแล้วลองไปชิมมานะคะที่ไทยจะมี
อร่อย
base เป็นซอสพริกเป็นส่วนประกอบหลักนะคะแต่ที่เราจะชอบก็คือไปร้านไหนก็ตามสูตรจะไม่เหมือนกันแต่ว่าชอบที่มีเหมือนกันก็คือจะเป็นมี
ใช่
base เป็นถั่ว
แต่ที่เราชอบอันนี้นะ
แล้ว ตรงนี้จะเป็นนี่คือสูตรนี่คือทีเด็ดของร้านตำนานฟู้ดเลยค่ะถ้าใครจะชอบหมูกระทะที่ร้านเราทุกคนจะรักน้ำซอสตัวนี้
นี่อร่อยอร่อยดูดูดู มันจะเป็นแบบ มันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลตัวนี้มาจากเครื่องหอมค่ะเป็นหอมเจียวหอมแดงเจียว
นี่ทุกคนแล้วเวลาเขากินเขาไม่ใช่แบบจิ้มจิ้มกินกินแบบนี้นะจ๊ะเขามีศิลปะนะจ๊ะ
ในยุคของรุ่นแม่ๆเขาจะชอบกินผักรุ่นคุณยายคุณ
ก็เขาต้องเอาผักมาแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันทำให้ดูสอนนี่ต้องแบบมาอย่างนี้แล้วก็เอาจิ้นนะ
แม่ๆเขาชอบ ใช่ค่ะ
จิ้นดาด
ซีน
เอาสิ้น
เอาซีนที่ดาดแล้ว
ว้ายยังไม่สุก
รอ extra raw
อ่ะสักอย่างนี้นะ แล้วก็ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันจะต้องทำ
ใจเย็นค่ะ
เอายังไงนะคะ เอา
ก็คือขนมจีนเอาผักสดใส่มีสลัด
ขนมจีน นี่คือขนมจีนอุ้ย
ใส่อย่างละนิดนะคะ
แบบนี้ น้อยๆใช่ไหม
ค่ะ
ขอฉีก
ถ้าพี่ชอบคำใหญ่ก็คือใส่ทั้งหัวเลยค่ะ
อ่ะใหญ่ไป
มีนี้
แล้วก็อย่างนี้ห่อไว้อ่ะ
แล้วก็ใส่ที่แตกต่างจาก เนื้อกระทะหมู อะไรหมูกระทะของเกาหลีคือพริกค่ะพริกทอด
อันนี้คืออะไร พริก ทอด
นี่คือมะเขือม่วง
มะเขือม่วงทอดเหรอ
ค่ะ
ตัดเข้าไปแบบนี้
แล้วก็จะมีผักดอง
ต้องใส่ผักดองใส่เข้าไปด้วยเหรอคะ
กับ ใส่ด้วยค่ะ
นี่คือผักดอง
ผักดองจะมีแตงกวาแครอทแล้วก็ถั่วงอก
เอาแค่นี้พอได้ไหม
โอเคได้ค่ะแล้วก็ใส่เนื้อ
เอาที่ชอบที่ชอบ
กลัวกู กลัวจะ
โอยัดเข้าปากไม่ไหว
เขาปากไม่ไหว
โอเคเนื้อแล้วก็ใส่
แล้วก็ใส่เนื้อ
ซอส แล้วก็อย่าลืมเครื่องหอมนะคะถ้าจะมีก็คือตบมิ้นท์อันนึงก็ได้
อย่างนี้ ก็ ชุบ ยัดเข้าไป
โอเคค่ะเอา top ด้วยใบมิ้นท์แล้วกัน
อ่ะ ท็อปด้วยแมมิ้นอย่างนี้นะคะดูใกล้ๆหน่อย
นี่คือ
ขอใกล้ใกล้
ถ้าภาษาลาวเราจะเรียกว่าซีนดาดผัน
ได้ค่ะอ่ะอย่างนี้ใช่ปะมันก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ห่อ
แล้วก็ห่อใช่ปะ
ค่ะ
อู้ยแล้วเขาเข้าทางปากได้จริงเหรอ
ได้ที่ของอร่อยอ่ะใหญ่แค่ไหนแล้วก็เข้าได้
ทุกคนค่ะ ปกติอ่ะฉันเรียบร้อยฉันกินแต่คำเล็กๆ ฉันไม่ค่อยถนัดคำใหญ่
แหม แหม
อ่ะทุกคน
ซีนดาดพันซีนดาดนี่คือเอาเนื้อไปดาดพันแปลว่าแรป ห่อ ห่อภาษาไทยคือห่อซีนดาดพันก็คือถ้าแบบว่า โอเค
อร่อยอ่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
น้องหนักมาไม่กินอ่ะ
ประมาณนี้ มันอร่อยคนละแบบ ไหมตำกุ้งน้อยเห็นด้วยแน่อันนึง
สุดยอด ไม่อยากจะอิ่มเลยทุกคน
ไม่อยากจะอิ่ม กินไปมันก็อิ่มครับ
นี่
เอาลงแล้วไหม
อันเนี้ยเขาบอกว่า เอาไว้กินกับเนี่ยน้ำซุปนี่ น้ำซุป
อ๋อใช่ใช่ตัวที่เป็นถั่วค่ะจะอร่อยมากกับอะไรที่ต้มๆอะค่ะเหมือนผักลวกเนื้อลวกนี่ริบอายนะคะจิ้มประมาณ2-3วิแล้วก็ขึ้นมายังแดงๆอยู่จิ้มกับ
เนี่ยใช่ไหม อืม อืม ไหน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 นะลองนี่คือลิปอายถูกไหม
ใช่ ริบอายค่ะ
จิ้มน้ำเหรอคะ
ค่ะจิ้มน้ำประมาณ3วิพอให้มันชมพู
อู้
ใช่
ไอฉันกินผิดไปตั้ง3 ถาด
มันจะไม่แข็งโอเคได้แล้วพี่ไหวโอเค
มันจะไม่แข็ง
อ่ะ
ได้อ่ะแล้วฉันก็เอาขึ้นมา
โอเค
ไหนมองไม่เห็นอ่ะเอาขึ้นมาไม่เห็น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 เนื้อ เห็นไหม แล้วก็จิ้มเข้าไป แล้วก็กินเลยเหรอคะ
เป่าก่อนค่ะ <laughs> ลวกปากนะคะ
อืม อืมอืม
แล้วกระเทียม
ประมาณนี้
ที่วันที่เรียกกินกระเทียมเอาจริงลอง
ประมาณนี้เลย
อื
ชิมดู
ค่ะ
ม
ร้อน
อืมเหรอ
<laughs> ร้อน
โอ้ยขออีกอ่ะทุกคนต้องมาร้านนี้นะมาเวียงจันทน์เนี่ย
ชอบใช่ไหม
เดี๋ยวนี้มันมาง่ายมากเลยตอนเราข้ามมา
เนี่ยข้าวทอด
เราใช้แค่อะไรบัตรประชาชนใช่ไหม
ยำข้าวทอด
ใช่ค่ะบัตรประชาชนแล้วก็ไปขอวีซ่าที่ด่านใช่ไหมคะพิม
อืม
วีซ่าอะไรคะ
เราทำใช้อะไรขอใบอ่ะ
เขาเรียกบัตรผ่านชั่วคราว
บัตรผ่านแดน
อืม
บัตรผ่านชั่วคราว
แบบผ่านชั่วคราวมันอยู่ได้แค่กี่วัน
3 วัน 2 คืนแต่ให้อยู่เกินก็จ่ายคืนละ100
อืม อยู่แค่ถ้าคุณไม่ได้เอาพาสปอร์ตมานะหรือเอาบัตรประชาชนมาจะอยู่ได้แค่3 คืน
2 คืน
2 คืน
3 วัน 2 คืน
สามบาท
3 วัน 2 คืนถ้าเกิน คืนละ100
จริงๆเขาไม่ให้เกิน
อ่ะเขาไม่ให้เกิน
แต่เขาเกินกันเยอะเขาก็จ่ายคืนละ100
อ่ะ เขาก็จ่ายกันทุกคน
แต่ดีสุดก็พาสปอร์ตนะครับ20 บาทเอง
โอ้ยิ้มแล้วอ่ะ
โอ้ยขออีก
ขอโทษเด้อที่มานั่งมานี่
อืม อืม สุดยอดมากนะคะเพราะฉะนั้นนี้ ทำอะไรกินถ้าใครมาก็แวะมาที่ร้านนี้แล้วก็ ว่าจะไปกินต่อแล้วแล้วก็ ปิงมาบอกว่าถ้าคุณมีเวลาว่างอะนะก็แวะเข้ามาเวียงจันทน์ มาง่ายมาก ไม่ต้องมีพักผ่อนเห็นไหม เดี๋ยว จะเสร็จใช่ป่ะ เดี๋ยวจะพามา คุย กับเจ้าแม่แม่ที่นี่วันนี้เขาพาไปวัดมาด้วยเดี๋ยวถ้าสมมติว่าใครเข้ามาดูย้อนหลังนะคะก็ มาฟังนะคะ
นี่
ประมาณนี้นะคะอ่ะทุกคนตามมา เปลี่ยน station หน่อย พี่ตูควรหน่อยค่ะ พี่ปูด้วยก็ได้มาคุยกัน วันนี้พาไหวไปวัดไหนมาบ้าง วัดอ่ะ นี่หยิบ แป๊บแป๊บแวบแวบเผื่อชวนเผื่อใครยังไม่เคยมานะคะ อยากให้มาอยากให้มาเนี่ยสวัสดีค่ะเอาสบายดีค่ะ
สบายดี สบายดี สบายดีครูหวาย ยินดีต้อนรับครูหวายสู่นครหลวงเวียงจันทน์
เย่ 3 4ปังเย่
อันนี้เป็นลูกศิษย์ใหม่ขออภัยบัทันบุเกต เอาไหมเอาไหมจังไหนก็
จะนี่พอปังปุ๊บ
ปังปุ๊บโอเค
เย
โอ่เคหนึ่งสองสามสามสี่ปัง
2 3 3 4 ปังเย
เย่้ ได้ได้ได้
เล่าให้ฟังค่ะพี่ตุ๊กเป็นพี่ที่น่ารักสุดๆเนอะที่ปฏิบัติธรรมกับหวายมา ใช้เวลาอุ้ยเรารู้จักกันประมาณ
8 ปี9 ปีแล้วที่เนาะเป็น10แล้วเนาะเป็น10 ปี
อุ้ยเราว่าเกิน เกือบ 15เด้อ
อาเมนบะ
โอ้ เห็นตั้งแต่เราละอ่อน
ตอนนี้เฮากันยังละอ่อนอยู
ยังละอ่อนอยู่ใช่ปะ
่ ฝ่ายบ่ได้มาลาวโดดละ
ใช่มาครั้งที่3เนี่ยครั้งที่4ค่ะ
มีครั้งที่สี่แล้วเนาะ
ใช่พลังงานดีมาก
นาน นานแค่ไหนละ
อู้ ก่อนโควิดอะ
ก่อนโควิดอีกเนาะ
เกือบ
5 ปีแล้วเนาะห้าเกิน 5 ปีอ่๋อก็เลย
เกิน 5ปีใช ค่ะ วันนี้ก็เลยได้โอกาสมา
ชาวลาวก็เลยต้อนรับอย่างใหญ่หลวงใช่
ใช่ แล้วก็มาถึงอ่ะไม่ได้กงไม่ได้กินเลยค่ะไปวัดอย่างเดียว
ไปวัดก่อน
ไปเอาที่ที่พลังงานดีๆก่อนวัดแรกเราไปที่ไหนนะคะพี่ตุ๊ก
อันวัดอินแปง วัดอินแปงเป็นวัดของพระเจ้าอินทาธิราช ที่เพิ่นสร้าง
ค่ะ
พระพุทธรูปใหญ่พระเจ้าอินแปงเฮายังบ่เห็นเทื่อแต่ว่าเฮาได้กราบ พระเจ้าอินทาธิราช
อืม
แล้วหลังจากนั้นเฮาไปวัดองค์ตื้อ ไปวัดองค์ตื้อแบบเป็นศูนย์กลางของคนนครหลวงเวียงจันทน์เลยแบบว่าไป
ต้องมาใช่ไหม
ต้องมาต้องมาแมนแมน
แต่ก่อนจะไป องค์ตื้อต้องไปหา
ไปวัดอินแปงก่อน
วัดอินแปลงก่อน
แมนคือไปขอเพิ่นว่ามาเยี่ยมยามเมืองลาวแล้วเด้อกลับมายามแล้วเด้อกลับมาหาแล้วเด้อเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้สวดมนต์น้อยหนึง
อุ้ยขนลุกตอนนั้นหัวใจนี่เต้นแรงปะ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  ขนลุกมาก
มาตามเหตุเนาะว่าสิสวดบทใดเนาะ
ใช่
แต่ก็ดีดีหลายดีหลายได้อันนั้นกลุ่มก้อนพี่น้องเนาะถือว่าเป็นพี่เป็นน้องเด้ได้รับพลังดีดีเนาะต้อนรับเด้ welcome
แล้วเรากอดกันตอนนั้นหัวใจมันเชื่อมอ่ะมันแบบ
อื
ปึกปักปึกปักปึกปักชอบจัง
ม
เลย
welcome back welcome back
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปวัดองค์ตื้อ
ว่า วัดองค์ตื้อมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
วัดองค์ตื้อ วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อหันเป็นบอนที่ สัจจะบารมี ตั้งสัจจะบารมีแล้วก็ความเข้มแข็งหนักแน่นเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว ผู้ใดอยากได้กำลังตัวนี้นะ พระเจ้าองค์ตื้อให้หมด
เหมือนแบบ เมตตาแต่แบบหนักแน่น
เมตตาแต่หนักแน่น
เป็นพลังงานที่แบบโอ้ยแผ่ออกไปสุด
แมน แมนเพราะว่าในยุคในการหนึ่งก็คือพระเจ้าอินทาธิราชกับ น่าจะแม่นอีกพระเจ้าบ่แน่ใจว่าเพิ่นร่วมประชาชนลาวก็คือเอาคำเอาทรัพย์สมบัติมาหลอมละลายแล้วให้เป็น มันเป็นตันๆน่ะทองคำอ่ะ
อ่า
มันตันๆมันกลายเป็นตื้อๆไปเลยมันก็เลย
อ๋อเลยเรียกว่าองค์ตื้อ
แม่นกำลังศรัทธามหาศาล
อืม
คนไทยมากราบหลายนะ
ค่ะ
คนไทยมากราบหลาย
ดีพลังดีมากเลยบอกเลย <laughs> ถ่ายรูปมาให้แล้วจ้ะเดี๋ยวตามไปดูนะคะ เวลาใครมาเช็คอินจะได้มาถูก
แม่น และเดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิพาไปพระธาตุหลวง
อู้มีคุณสมบัติยังไงคะเราไปวันไหนคะพระธาตุหลวง
ไปเดี๋ยวกินเสร็จ
กินเสร็จ
เฮาไปพระธาตุหลวงเดี๋ยวครูหวายอัปเดตเพราะว่า
เออ
พระธาตุหลวงเป็นมิ่งขวัญของมวลชนชาวลาว
อ๋อเดี๋ยวไล่อีกไล่หนึ่ง
แม่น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 
มันดี
บอนนั้นจะเป็นอะไร magnifique
อ่า
แล้วก็แบบเป็นพลังงานที่ชาวลาวให้ความพระธาตุหลวงแมน
พระธาตุหลวงเหรอคะเขาไม่ปิดเหรอพี่ตุ๊กตอนเนี้ย
เฮารอบนอก
อ่า
เฮาอยู่รอบนอก
อ๋อ
เดี๋ยวไปฮอดหั่น
เดี๋ยวไปถ่ายรูปแล้วส่งให้ดูเนอะเพื่อรับพลังงาน
แมนส่งให้เบิ่ง นอกจากที่อาจจะมีอันใดที่ spark ครูไหวให้ได้ Live อีกกับบ่ฮู้คือกันเนาะเพราะว่าอยู่หั่น
ตามโปร
ตาม flow anything can happen, anything can happen,
อบันแดน
abundance,
สุดยอดสุดยอดเอาพระธาตุหลวงคืนนี้ใช่ไหมคะแล้วไหวจะไปช้อปปิ้งไหมเนี่ย
abundance เนาะ แมนแมน วันนี้บ่ได้ช็อปมื้อนี้ช็อปวัดก่อน มื้อนี้ <laughs> เพิ่นให้ไป มันมาครึ่งวันมันจะเอา รายการ7 วัน บ่ต้อง อย่าทำอย่างนี้นะคะ ไม่สามารถค่ะพวกคุณไม่สามารถนะคะลูกศิษย์
เอา แวบแวบ แวบแวบทัวร์แวบมากโอ้ยจะสนุกมากโอ้ยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกอู้ตื่นเต้นเลยอ่ะอู้กับครูบาอาจารย์
มื้ออื่นก็ secret หน่อยนึงเนาะอันนั้น้ก็ให้ครูหวายบอกตามหลังซะเฮากับแบบขอเก็บเพิ่นไว้ในใจก่อนเนาะ
ได ค่ะ ได้ได้ได้ เนอะโอ้
โดย
ยต้องอนุโมทนาบุญกับพี่ตุ๊กพี่พีด้วยนะคะ
สาธุอนุโมทนาบุญกับอันนา กลุ่มหวายเด้น้องๆมาหยามดีใจมาฮอดมาถึงจากเทือ ในฮอม5 6 7 ปีเนาะ มาเทือนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะเนาะพวกเขาก็ได้เนาะ ผู้ใหญ่ขึ้นภาษาลาวผู้ใหญ่ขึ้น
ใช่ นุ่มนวลสุขุม
นุ่มนวลสุขุม
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เนาะ ขอบใจละลาย
เออเดี๋ยวนี่คนดีด้วยมาพี่ปูแล้วได้ๆแล้ว เยอะพี่ปูน่ารักมากเลยดีค่ะอันนี้คือพี่ปูเดี๋ยวคืนนี้เหมือนจะไปนอนนะใช่ไหมที่โรงแรมใช่ชื่อไหนนะชื่ออะไรนะคะ
วิลล่าลาว ชื่อวิลล่าลาวค่ะ
วิลล่าลาวพี่ปูอยู่ใน Becoming Creator อู้ลงทุกคลาสเหมือนกัน <laughs> สุดยอดมากๆซื้อจนจำไม่ได้ใช่ป่ะคะเพราะนั้นก็เลยแวะมาเยือนที่นี่พี่ปูก็แวะมาหาน่ารักมากๆอู้เราต่างคนต่างชมสวยตัวจริงสวย
แมน ตัวจริงสวย
<laughs> สวยกว่าในซูมเนอะ แต่ดีใจนะคะได้เจอพี่ปูด้วยแล้วก็พี่ปูก็น่ารักมากก็คือคืนนี้ได้ไปนอนที่ชื่ออะไรนะขออีกที
วิลล่าลาว
วิลล่าเราอยู่บริเวณไหนคะพี่ปู
อยู่ใกล้ๆเจ้าฟ้างุ่ม
เจ้าฟ้างุ่มเหรอคะเวลา search เข้าไปเวลาสมมติว่าถ้าพวกนักเรียนไหวเข้ามาหรือคนที่ตามไป
อ๋อ ใกล้ๆกับโรงแรมคราวพลาซ่าค่ะ
คลาวพลาซ่าเดี๋ยวไปเช็คอินแล้วก็ทำโพสให้อันนึงพี่ปูดีกว่าช่วยโปรโมทด้วยสุดยอดมากๆแล้วพี่ปูมีอะไรจะฝากบ้าง
ใกล้ ค่ะ
ก่อนหน้า แล้วก็ตอนนี้
อ๋อ
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง นี่ไม่ได้เตรียมเลยนะ เอาที่ได้
เอาแบบเอาที่ได้ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคนที่ ยังไงดี ไม่ค่อยมั่นใจอยาก เป็นคนที่อะไรนะที่มีคลื่นพลังงานต่ำๆอะค่ะที่เป็นอะไรบ้างนะ
คิดเยอะ
คิดเยอะแล้วก็ไม่ทำอะไรเพราะมันจะทำให้เราไม่สามารถจะไปทำอะไรได้ใช่ไหมคะแต่พอคิดน้อยลงแล้วก็ลงมือทำมันก็จะได้ก็ทำไปได้ง่ายขึ้น
แค่จะทำ
แล้วก็ ยิ้มรับพลังจากครูหวายก็คือเวลามีอะไรก็ยิ้มก่อนยิ้มไว้ก่อน
ยิ้มไว้ <laughs> ยิ้มมันปรับ stage ให้สูง
ล่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจโอ้ขอก่อนหนึ่งที ดีใจได้เจอกัน โอเค
ได้เจอครูหวายตัวจริงแล้วนะคะ ขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะพี่โบ
ขอบคุณมากค่ะที่มาเยือนเวียงจันทน์
ค่ะแล้วเดี๋ยวคืนนี้ไปอยู่ด้วยเลย <laughs> คืนโอเคเดี๋ยวเรามาปิดไลฟ์ตรงนู้นกันมาให้ทุกคนนะคะถ้าใครอยู่ด้วยกันตรงนี้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านก่อนนี่เขาชื่อตำนานฟู้ดให้ดู เนี่ย ได้ไหม อยู่ตรง มันจะมีมันเหมือนบ้านเราเลยเนาะ เนี่ยทุกคนดูมันเหมือนบ้านเราเลยขอพาไปดูหน่อยแต่เขาให้ตักเองหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อ่ะ เขาให้ตักเองอ่ะเนี่ยมันเป็นลายบุฟเฟ่อ่ะอย่างเงี้ย ใช่ป่ะเดี๋ยวเราให้ดูนี่จ๋าอันเนี้ยมันคนเขาให้ไปตักลายบุฟเฟ่เองป่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นบุฟเฟ่ก็คือไปตักเอง
อ๋อ
แต่ถ้าสั่งเป็นเซตเป็นเซตก็คือไม่ได้
ไม่ต้องอ๋อก็คล้ายๆกันนะเราชอบร้านน้ำร้านน้องมากเลยเขาจะมีไฟอย่างเงี้ยเห็นปะสวยป่ะสวยป่ะนะคะเดี๋ยวพาไปดูหน้าร้าน เขาจะอยู่ริมถนนนะคะ นี่ไหวอิ่มแล้ว <laughs> ก็ป่วนคนไปทั่วเนี่ยอยู่ริมถนนน่ะทุกคน แบบนี้ก็เปิดมา4 ปีแล้วด้วยแดงนะคะเปิดมา4 ปีแล้วตำนานฟู้ดเดี๋ยวไปออกไปข้างนอกนะ นางอุ้ยรถที่นี่เขาวิ่งคนละฝั่งกับบ้านเรานะทุกคนเห็นปะตำนานฟู้ดรถเขาพวงมาลัยซ้ายนะคะตอนแรกก็ยังเสียวๆอยู่มันเดินแบบแปลกๆนะคะเพราะฉะนั้นนี้ อธิบายและวิธีการกินกินยังไง ดังนั้นเดี๋ยวจะไปกินต่อแล้ว <laughs> bye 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 ภาษาลาวพูดว่าอะไรคะ เอาสวัสดีเหรอเขาใช้คำว่าอะไร
แล้วเจอกัน
อ๋อแล้วเจอกันนะ เราคือกัน
คือกัน
คือกัน <laughs> ไงทุกคนไปกันเราจะไปกันแล้ว
3 ทุ่มคน
bye bye มาทุกคนค่ะให้ความรัก <laughs> ทุกคนค่ะให้ความรักเพื่อนๆพร้อมกันค่ะ3 4ปังเย้ ทุกคนนี้ เย้ โอเคแล้วคือกัน และคือกันแล้วเจอกัน bye bye ค่ะ มานะมานะน่ากินมากเลยอ่ะ เอาเจ้าของร้านเจ๊ให้เลย ค่ะ